โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สิบ ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบสาม ไร่ ปัจจุบันโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ได้รับการบริหารงานโดย นางสาวอรฤทัยพงษ์สนิท ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายภูวดลสุขประสงค์ รองผู้อำนวยการ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน จำนวนนักเรียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีการจัดบริเวณ บริบท และอาคารเรียนที่ปลอดภัย จัดให้มีห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ห้องธุรการที่เหมาะสม ดูแลรักษาความสะอาด ห้องน้ำห้องส้วม ระบบประปาที่ถูกสุขลักษณะ มีห้องสมุด ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการที่สะอาดเรียบร้อย เป็นระเบียบ ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผน การมีส่วนร่วม และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก ภายในโรงเรียน ด้านการบริหารและการจัดการ มีการประชุมชี้แจงนโยบาย การจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด ให้ครูและบุคลากรทุกท่านรับทราบ และถือปฏิบัติ มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน จึงสามารถค้นหาข้อมูลได้สะดวก จัดทำคำสั่งและมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการกำหนดตัวชี้วัดตามนโยบายสี่ด้าน อันประกอบด้วย หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ สอง ด้านยกระดับคุณภาพครู สาม ด้านหลักสูตร และ สี่ ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และมอบหมายงานให้บุคลากรปฏิบัติตามเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านครูผู้สอน มีการจัดทำเอกสารธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์ เรียบร้อย นำหลักสูตรสถานศึกษามาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning มีการจัดทำปฏิทิน และการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำสื่อ นวัตกรรม ประกอบการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม แก้ไข และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งออกแบบ และจัดทำเครื่องมือวัดประเมินสภาพจริง นำแนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้มาใช้ในการออกแบบการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับกลุ่มสาระและรายวิชา ด้านผู้เรียน ปลูกฝังให้ผู้เรียนรักษาความสะอาดของตนเอง และแต่งกายให้เรียบร้อย อันจะส่งผลต่อความพร้อมในการเรียน มีความกระตือรือร้น มีการจัดตารางเรียนที่เหมาะสม มีอุปกรณ์การเรียนที่พร้อมต่อการจัดกิจกรรม และส่งเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ด้านอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียน มีการจัดซื้อจัดจ้างในการจัดซื้อหนังสือเรียน มีอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียน หนังสือเรียน โต๊ะ เก้าอี้ โต๊ะครู ที่ครบถ้วนเพียงพอ พร้อมใช้งาน ผู้เรียนมีเครื่องแบบนักเรียน ถุงเท้า รองเท้า ที่เหมาะสม มีการจัดห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนสำหรับการเรียนรู้ ดี ที วี ดี แอล ไอ ที หรือการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ มุมความรู้ต่างๆ มุมหนังสือที่เป็นปัจจุบัน ด้านหลักสูตรสถานศึกษา มีหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นปัจจุบัน มีการประชุมชี้แจง สร้างความตระหนักและความเข้าใจในการนำหลักสูตรฐานสมรรถนะสู่การปฏิบัติให้แก่ครูทุกคน ด้านความปลอดภัย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยโรงเรียน เจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ของโรงเรียน จัดทำแผนความปลอดภัยสถานศึกษาที่ครอบคลุมทุกมิติ จัดทำแผนการจัดกิจกรรมความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรการ สาม ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่มีความปลอดภัย เช่น มีการกำหนดพื้นที่การควบคุมความปลอดภัย ป้ายสัญลักษณ์ การดูแลรักษา มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้า และอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัยอื่นๆ มีการประเมินตนเอง ตามแบบประเมิน ผ่านระบบ Thai Stop COVID Plus ยี่สิบ ข้อ สำหรับสถานศึกษา และ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สำหรับประถมวัย ด้านโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการพาน้องกลับมาเรียน แต่งตั้งคณะทำงานด้านโอกาสเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตรวจสอบ วิเคราะห์ข้อมูลเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ที่ได้รับแจ้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และที่สถานศึกษาสำรวจในแต่ละปีการศึกษาให้ครบถ้วน สมบูรณ์ และถูกต้อง ลงพื้นที่ติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน จัดทำแผนป้องกันเด็กออกกลางคัน โดยใช้โมบายแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน และเว็บไซต์ dropout dot edudev dot in dot th จัดทำแผนป้องกันเด็กออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และประสานการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายในท้องถิ่น เพื่อติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ตลอดจนการดูแล ช่วยเหลือ และส่งต่อ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนคุณภาพชุมชน ที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อการส่งเสริม การใช้ทรัพยากร และดำเนินกิจกรรมร่วมกัน โดยมีโรงเรียนเครือข่ายถึง ห้า โรงเรียน เป็นโรงเรียนนวัตกรรมวิถี สี่ดี วิถีพอเพียง โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี สร้างคนดีให้มีความสามารถ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เพิ่มความรู้ ควบคู่ความเป็นไทย ใส่ใจ ไอ ซี ที ก้าวหน้าทันสมัย อนามัยดีทั่วหน้า พัฒนาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
บ้านใหม่ไทรทองผูกพันกันดังน้องพี่ ตามวิถีแห่งไทยไม่สับสน กิจกรรมเด่นในวิชาการประสานชุมชน